เออจริงจังจริงจังจริงจัง
หนูเห็นมีตังค์ด้วยหนูเห็น
เออตรงนี้ เออ
ตังค์มัน
ตรงนี้ลูกมา
อืม
มีแต่กระเป๋า
โกหกกันใช่ไหม ไปดูหมอลำมา
น้องน้องนี้ลูกมา
เห็น
น้องนี้ลูกมา
ดูไปโรงเรียนครูครูเห็น
อ๋อบ้านบ้านแม่กินวันนี้เหรอ
ตังค์ไม่ให้พ่อไปดูหมอลำมา
โอ้ดูกระเป๋าไหนลูก
นี่ไง
กระเป๋าไหน
นี่ไง
บัตรนั้นบัตร เอ ที เอ็ม ยังไปทำอะไรได้นะลูกเอ้ย
กระเป๋าไหนตังค์มูไหน
ดูที่เคจะห้าเจอ
มี
แต่พ่อเจพาไปซื้อ
ไม่ใช่
นี่อะไร
เออวันนี้ที่เสื้อเยอะ
ดู
ขบวนตังยา
เออ
ให้พ่อมาก่อน
วางตังหน่อย
ให้พ่อไปซื้อ
ทวงตังหน่อย
รู้ป่ะ
ขอทวงตังหน่อย
ไปซื้อที่